สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกับ ช่องโก๋เต้ย Fishing นะครับพาลูกไปมัน วันนี้เราจะมาทำการ ถอดประกอบปืน Colt M1991 นะครับซีรีส์80 นะฮะ คลิปนี้ที่เราทำมาเพื่อ เราอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า หลังจากการยิงเนี่ยเราจะถอดล้างประกอบยังไง คือถอดง่ายๆครับไม่ยากคลิปนี้เราจะทำให้สั้นไม่นานจนเกินไป นะครับ แล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องว่าหนึ่งเลยนะครับการที่เราจะจับปืนเล่นปืนเนี่ยหลักความปลอดภัยมีอยู่4ข้อ ขอให้เพื่อนๆทุกคนคำนึงคิดเอาไว้นะครับให้คำนึงว่าปืน นึกถึงปืนทุกกระบอกเนี่ยมีลูกตลอดเวลาให้ทำการเช็คปืนทุกครั้ง แต่ในปืนนี้ผมได้ทำการเช็คและเคลียร์ปืนออกเรียบร้อยได้ทำการปลดแม็กออกแล้วแล้วก็ เราเคลียร์ปืนออกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการเคลียร์มาเรียบร้อยแล้ว2แนวทางทิศทางการหันปืนเนี่ยเราต้องหันไปในทิศทางที่ปลอดภัยไม่มีคนสัตว์สิ่งของ นะครับ นะฮะให้คิดถึงไว้ทุกครั้งเลยนี่คือข้อสำคัญข้อ3เนี่ยฮะนิ้วต้องอยู่นอกโกร่งไกเสมอ นะครับ เมื่อไม่ได้ทำการยิงนะฮะอย่าเอานิ้วเข้าโกร่งไก ควรเอานิ้วออกนอกโกร่งไกไปเสมอนะครับ4มีสติ เสมอว่าเป้าที่จะยิงนั้นคืออะไรแล้วก็ให้ เช็คดูให้รอบๆด้วยว่าหน้าเป้าหลังเป้าที่เราจะทำการยิงนั้นน่ะมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่ นะครับให้เราคำนึงนึกถึงในการที่เราจะใช้งานมันออกไปนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงให้นาน การถอดขั้นตอนแรกหลังจากที่เรายิงเสร็จนะครับ ก็คือ ให้เพื่อนๆเนี่ยพลิกตัวปืนขึ้นมา แบบนี้นะครับ เขาจะมี ตัวนี้ฮะจะเป็นตัวสปริง recoil นะฮะให้กดเขาลงไปปึ๊บ แล้วก็บิด ตัวนี้เพื่อหลบเขาจะได้ถอดออกมาได้นะครับแบบนี้เขาจะเด้งออกมานี้ค่อยๆให้เพื่อนเพื่อนเอามือประคองไว้นะครับถ้าไม่เอามือประคองจะกระเด็นออกหลุดไปได้ นะครับทีนี้พอมาถึงขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆดึงสไลด์ขึ้น เขาจะมีลิ่มของเขาอยู่เนี่ยร่องลิ่มนิดๆนะฮะ ซูมเข้าไปให้เห็นนิดนึงนะครับ ร่องลิ่มตรงนี้นะครับ จะมีร่องลิ่มอยู่ นะฮะอยู่ตรงนี้นี่ฮะร่องลิ่มเราเลื่อนมาเข้ามาให้ตรง แบบนี้ ปั๊บแล้วก็กดใช้มือกด ด้านหลัง ตรงบริเวณนี้นี่ฮะจะมีสลักอีกฝั่งหนึ่งกดเขาออกมานะครับ กดมาปุ๊บ นี่ เราถอดออกมาจากการเรียบร้อยแล้ว เราทำการถอนสไลด์ออกมาเลยปุ๊บปกติ การถอดก็จะเป็นลักษณะเดียวกับสตาร์32หรือ ลาม่านะครับ ลักษณะการถอดจะคล้ายๆกันเลยนะฮะแล้วก็ต่อด้วยที่พอเพื่อนๆถอดตรงนี้เสร็จปั๊บใช่ไหมครับ เราก็ดึงตัวนี้ออกไประวังหล่นหายนะครับ แล้วก็ดึงสปริงออกฟืบแบบนี้สปริง recoil ของเขา แล้วก็ทำการ เลื่อนตัวนี้หลบเขาจะมีแบบล็อกของเขาอยู่นะครับเลื่อนหลบออกมาแล้วเขาจะดึงออกมาได้ ซึ่งจะทำให้เราสามารถ ถอดลำกล้องออกมาล้างได้ นะฮะแป๊บนึงนะครับ นี่ฮะถอดออกมาจากกันแบบนี้ คือเขาจะมีล็อกของเขาเลยปืนพวกนี้ เสร็จแล้วครับ นี่ฮะ นี่เราก็สามารถใช้แส้ต่างๆเนี่ยทำการล้างได้เลย ฉีดชโลมน้ำมันได้เลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ตอนประกอบเนี่ยไม่ยาก ปืนทุกชนิดเพื่อนๆถอดชิ้นไหนเป็นชิ้นแรกให้ใส่ชิ้นนั้นเป็นชิ้นสุดท้าย ชิ้นไหนถอดชิ้นเป็นชิ้นสุดท้ายให้ใส่เป็นชิ้นแรกเสมอ นะครับปืน ทุกกระบอกส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับกลไกเขาสร้างมาเป็นแบบนี้ นะฮะเราก็จะเริ่มทำการประกอบเลยนะครับ ไม่ยาก นี่หยิบตัวลำกล้องของเขาขึ้นมาก่อนฮะ ใส่เข้าไป สวมเข้าไปแบบนี้ ตัวเนี้ยนะครับ ผมจะชี้ให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันชอบหล่นลงมา เนี่ยตัวเนี้ย มันชอบโยกลงมานะฮะเวลาที่เพื่อนๆใส่ก็ต้องคอยดูหน่อยเวลาที่เราใส่มันจะชอบเลื่อนหล่นแล้วมันจะทำให้เราใส่สลักยาก โอเคเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย แบบนี้ แล้วก็เลื่อนหลบเอาไว้เลื่อนหลบเพื่อรอ สปริง recoil เข้าไป นะครับเพื่อรอสปริง recoil เข้าไปเราก็ใส่สปริง recoil ตัวนี้เข้าไปได้เลย แบบนี้ นะวางในตำแหน่งแล้วก็เลื่อนตัวนี้นะครับตัวนี้แหละฮะที่ผมบอกชอบหล่นให้เพื่อนๆเลื่อนเขาอย่างนี้เลยไว้ลักษณะนี้เลยนะฮะ เนี่ยดูนะฮะไว้สักลักษณะนี้เลย ปั๊บเนี่ยถ้าเราไว้ลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยตอนที่เราใส่สลักตัวนี้เข้าไปตอนตัวสุดท้ายเนี่ย มันจะทำให้เราใส่ได้ง่าย เราก็หยิบตัวนี้เข้ามาเลยนะครับรอไว้ ทีนี้เรานำตัวปืนส่วนล่างเข้ามา ทำการ นะครับใส่เข้าไปแบบนี้ ปั๊บ นี่เพื่อนๆก็จะเห็นร่องริมเขาจะมีร่องริมไว้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้บริเวณนี้ ตัวนี้แหละมันจะ ใส่ยากนิดนึงถ้าเป็นแบบ คือเราก็ต้อง แล้วก็รูตรงนี้เห็นไหมฮะถ้าผมวางในตำแหน่งแบบเมื่อกี้ที่ผมบอกเพื่อนๆให้เราเลื่อนลงมาสุดอ่ะ มันจะตรงรูแล้วเราจะใส่ตัวสลักง่ายๆเราก็สวมเข้าไปเลยนะครับ สลักของมันเนี่ย1911เนี่ยมันต้องเตะขึ้นนิดนึงเตะขึ้นแล้วก็กดลงนะฮะเตะขึ้นแล้วก็กดลงนะครับ เตะขึ้นแบบนี้ปั๊บแล้วเราก็กดลงไป นี่มันก็จะลงเข้าล็อกของเขาเลย ปืนถ้ามันขัดหรือมันฝืดเนี่ยเพื่อนๆให้เพื่อนๆถอดออกมาแล้วใส่ลงไปใหม่นะฮะอย่าไปฝืนตอกหรือฝืน ทารุณกรรมเขานะครับเพราะว่าเขาจะติด นะฮะ โอเคแล้วเราก็คืนสไลด์ได้เลยครับปึ๊บ แล้วเราก็เป็นการเก็บ ตัวสปริง recoil นี้เข้ามาสู่ตำแหน่งเดิมให้กับปืนได้พร้อมใช้งาน เลื่อนตัวนี้มาเพื่อปิด ครับ แล้วก็ขอบอกเพื่อนๆนะครับปืนที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้เป็นปืนที่ถูกกฎหมายนะครับไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปใช้ปืนที่ผิดกฎหมายนะครับ ครับ คลิปที่ทำขึ้นมานี้เพื่อการดูแลรักษาปืน ที่เพื่อนๆรักจะเป็นรุ่น Colt M1911 Series 80 ลักษณะการถอดก็จะเหมือนกับโค้ปกตินะครับ นะฮะ วันนี้เราจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปใช้ของผิดกฎหมายนะครับฝากด้วยนะครับ